วิธีเสริมความมั่นใจให้กับลูกรักเมื่อเขาต้องใส่แว่นตาครั้งแรก เมื่อลูกรักต้องสวมใส่แว่นครั้งแรก หลายๆ คนก็อาจจะกังวลนะคะว่าการใส่แว่นเนี่ยทำให้เขารู้สึกแปลกจากคนอื่น แตกต่างจากคนอื่น จึงทำให้บางครั้งเนี่ยเขาจะมีความเขินอายในการที่จะหยิบแว่นมาใส่ เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มทริคให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยน้องเพิ่มความมั่นใจกันค่ะว่าเขาจะใส่แว่นยังไงจะได้ไม่เขินอายค่ะ อันดับแรกเลยคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้อิสระน้องๆได้เลือกกรอบแว่นที่จะสวมใส่นะคะ เพื่อที่เวลาที่เขาจะหยิบแว่นมาสวมใส่เนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเขาชื่นชอบและอยากจะใส่ในแว่นที่เขาเป็นคนเลือกเองค่ะ วิธีที่สองนะคะ อาจจะชวนน้องๆทำกิจกรรม ในการมองระยะไกลๆ เพื่อให้เขาได้มีโอกาสได้สวมใส่แว่นที่เขาเลือกมา แล้วได้เห็นเส้นทางระยะไกลๆได้ชัดขึ้น วิธีที่สามคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะใช้วิธีการสวมใส่แว่นเป็นเพื่อนน้องๆ เพื่อที่น้องจะได้รู้สึกว่าการสวมใส่แว่นไม่ได้แปลกหรือแตกต่างไปจากคนอื่นนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะเผื่อน้องๆจะได้หยิบแว่นขึ้นมาสวมใส่บ่อยมากขึ้น และในที่สุดเขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาไม่แตกต่างไปจากคนอื่นเลยค่ะ